เรื่องสั้นจบในตอนเรื่อง แค่เมียในคืนเข้าหอ แต่งเรื่องและให้เสียงโดยอนัตตา แม่ แม่ เกิดเรื่องใหญ่แล้ว มีอะไร มีอะไร นางยุพิน รีบตอบน้ำใส ในตอนนั้นน้ำใสมีใบหน้าที่ออกจะซีดเผือด ก็คุณพัดน่ะสิ ทำไม เขาอ้วก จะให้ฉันไปเก็บอ้วกให้หรือไง ไม่ใช่ เขาอ้วกตอนเช้ามา 3-4 วันแล้ว อะไรนะ แม่ แม่เป็นคนโบราณภาษาอะไรเนี่ย แม่ไม่รู้หรือไง อาการอ้วกตอนเช้าๆ เวียนหัว เหม็นโน่นเหม็นนี่ อารมณ์หงุดหงิดน่ะ แม่เข้าใจไหม แพ้ท้อง ก็ใช่น่ะสิ แกท้องเหรอ ฉันไม่ได้ท้อง เมนฉันมาปกติเลย น้ำใสรีบบอกกับมารดา นางยุพินชักจะหน้าซีด ตายจริง เหตุการณ์นี้ทำให้นางยุพินถึงกับหน้าซีด ถ้าอย่างนั้น คุณพัดเขาแพ้ท้องแทนใครล่ะ ก็จะใครล่ะแม่ อีน้อยหน่าน่ะ มันเข้าหอแทนฉัน แล้วใครกันล่ะ ที่จะท้องถ้าไม่ใช่ฉัน นางน้อยหน่า นางยุพินเอ่ยชื่อ หลานตัวเองอย่างจิกหัวเรียกอย่างที่เคยทำมาก่อน มันเป็นเรื่องผิดพลาด เป็นเพราะลูกสาวของตัวเองเคยแต่งงานมาก่อน และไม่อยากให้นายพัด รู้ว่าลูกสาวของตัวเอง ยังไม่ใช่สาวบริสุทธิ์ผุดผ่อง จึงเรียกให้น้อยหน่าซึ่งเป็นหลานสาวของตัวเอง มาเข้าหอแทน คืนนั้นอะไรเกิดขึ้นบ้าง ตนเองเป็นคนรู้ดีที่สุด แต่ตอนนี้ ถ้าคุณพัด จะต้องแพ้ท้องแทนเมียแล้วก็ คนที่จะท้องตัวจริงเสียงจริงก็ต้องเป็นน้อยหน่า แต่เรื่องของเรื่องก็คือ ตนเองยังไม่สามารถติดต่อน้อยหน่าได้ ทำยังไงดีล่ะแม่ น้ำใสเกิดอาการหมดหนทาง ส่วนตัวแม่ก็ยังทำอะไรไม่ถูก ฉันจะไปรู้หรือยังไง ฉันหาตัวมันไม่เจอตั้งแต่วันนั้นแหละ นางนี่มันไปซ่อนตัวที่ไหนนะ ในขณะที่สองคนแม่ลูกกำลังปรึกษาหารือ พัดก็หน้าซีดเดินออกมาจากห้องน้ำ ขอยาดมให้ผมหน่อย เขาเอ่ยบอกกับเมีย น้ำใสรีบหาเครื่องปฐมพยาบาลจนกระทั่งเจอยาดม นี่แม่อุ่น ขอยาลมยาหอมหน่อยสิ คุณพัดจะเป็นลมอยู่แล้ว ชายหนุ่มหันไปหาแม่อุ่น ซึ่งแม่อุ่นคือคนที่ดูแลตนมาตั้งแต่ยังน้อย แม่อุ่นจะไม่ยอมรับฟังคำสั่งจากผู้หญิงคนนั้น คุณหนูของนมเป็นอะไรไปคะ ผมอาการไม่ดีเลย ผมเวียนหัวตอนเช้ามานานแล้วนะ นมอุ่นชักจะไม่ไว้ใจสถานการณ์ นี่คุณมีอาการอย่างกับคนแพ้ท้องแทนเมียน่ะ พอนมอุ่นพูดอย่างนั้น เขาก็ให้สะดุ้ง เป็นไปได้ยังไง เขาไม่ยอมพูดอะไร แต่เก็บงำและเงียบเอาไว้ นมอุ่นได้แต่แสดงความสงสัยแต่ไม่กล้าพูดอะไรออกมา ก็เพราะทุกอย่างมันรู้ดีแก่ใจ ตั้งแต่คืนที่สองที่เขามีอะไรกับน้ำใส เขาก็เริ่มรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ และเขาจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีกเป็นอันขาด เพราะฉะนั้น เขาจึงทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เขาก็ตามสืบรู้ว่า คืนวันเข้าหอเขาโดนวางยา จนกระทั่งไม่รู้ตัวว่าทำอะไรกับเจ้าสาวของตัวเองเอาไว้ จนกระทั่งวันต่อมาเขาได้นอนกับน้ำใสนั่นแหละ เขาถึงได้รู้ว่า คืนวันเข้าหอ เป็นผู้หญิงคนละคนกับวันนี้ที่เขาได้อยู่กับน้ำใส หลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยเลยที่จะมีอะไรกับหล่อน เพราะเขายังโหยหาผู้หญิงคนนั้น คนที่มันนอนให้เขาเสพสมอารมณ์หมายจนกระทั่งมีความสุขไปด้วยกัน ผู้หญิงคนนั้นนุ่มนวลและแสนบริสุทธิ์ ต่างจากน้ำใส ที่ลีลาเย้ายวน ท่าทางเจนเชิง เขาทนไม่ไหวที่จะให้ผู้หญิงแบบนี้มาเป็นเมียของเขา เขารู้อยู่แล้วว่านางยุพินหมดตัว เพราะเขาตามสืบ จนรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เอาแต่ติดการพนัน แต่เขายังหาไม่เจอว่าผู้หญิงที่มานอนกับเขาในคืนแรกนั้นคือใคร ใกล้แล้วใกล้จะรู้ ถ้านมอิ่มบอกว่าเขากำลังแพ้ท้องแทนเมีย ถ้าอย่างนั้นเมียคนแรกของเขานั้นก็กำลังท้อง และเธอจะตกระกำลำบากอยู่ที่ไหน และทำไมถึงได้ถูกบังคับ ให้ต้องทำอะไรแบบนี้ ในที่สุดเขาก็ไปที่ทำงานของเขาได้อย่างสำเร็จ พุทธ แกได้ความว่ายังไงบ้าง ชายหนุ่มเรียกคนสนิทของตัวเอง ผมได้ที่อยู่ของเธอมาแล้วครับ เธอชื่อน้อยหน่า เป็นหลานสาวของคุณยุพิน ว่าแล้วเชียว เขาเป็นข้าเต่าเก่าเลี้ยงกันมา ได้ข่าวว่า ชีวิตของหญิงสาวคนนี้น่ารันทดน่าดู ฝ่ายป้ายุพินของตนก็เอาแต่อ้างคำว่าบุญคุณ ไปตามตัวเธอมา ได้ที่อยู่แล้วก็ให้บอกกับฉัน ฉันจะไปหาตัวเธอด้วยตัวของฉันเอง พุทธรับคำและเขาก็รับรู้ได้ ไม่ไหว เขาต้องหลับตาเพราะยังรู้สึกเวียนหัว แล้วก็รู้สึกอารมณ์เสียกับกลิ่นน้ำหอมที่พุทธใช้ แกเลิกใส่น้ำหอมมาสักทีได้ไหม ฉันเหม็นจนจะอ้วก ขอโทษครับเจ้านาย ถ้าเป็นไปได้ แกช่วยถอดสูทหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แกฉีดน้ำหอมมาด้วยนะ ครับเจ้านาย พุทธตอบเสร็จก็รีบเดินออกไปนอกห้อง เพราะกลัวว่าเจ้านายจะฟาดงวงฟาดงาเอาได้ พัดเป็นคนรูปหล่อ ใครๆก็อยากเขาได้เขามาครอบครอง แต่ไม่คิดว่าครั้งนี้เขาจะได้บัวที่อยู่ใต้น้ำมาเป็นเมีย ส่วนเพชรที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ เขาจะต้องรับผิดชอบผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่คนนี้ ลูกของเขาจะต้องอยู่กับเธอ ผู้หญิงคนนั้น ชื่ออะไรนะ น้อยหน่า เขาควานหารูปของเธอ จริงๆด้วยผู้หญิงคนนี้อยู่ในงานแต่งของเขา พระเจ้า นี่เขาปล่อยให้นางยุพิน มาโกหกเขาถึงขนาดนี้ได้ยังไง แล้วเขากินอะไรเข้าไป ถึงทำให้เขาไม่มีสติถึงขนาด มีอะไรกับ คนที่ได้ชื่อว่าเป็นหลานหรือเป็นน้องสาวของเจ้าสาวตัวจริง แล้วเขาจะไม่ยอมให้เหตุการณ์ แบบนี้เกิดขึ้น พุทธติดต่อกลับมาภายในบ่ายวันนั้น เราเจอตัวเธอแล้วครับ เธอทำงานให้บริษัทแห่งหนึ่ง เธอเป็นนักเรียนดีเด่น คะแนนของเธอเข้าขั้นเกียรตินิยม เธอเลยมีงานดีๆทำ เขารับรู้และรับฟัง ไปเชิญเธอมา ความจริงเขาอยากจะไปด้วยตัวเองแต่สังขารไม่ให้ เชิญเธอให้มาเป็นพนักงานของเรา ได้ครับ เดี๋ยวผมจะจัดการให้ทุกอย่าง และในตอนนั้นน้อยหน่าที่อยู่ๆก็ได้รับโทรศัพท์ที่ไม่ได้คาดหมาย และข้อเสนอที่จะให้เงินเดือน อีก1เท่าในงาน มากกว่างานที่เธอทำอยู่ทำให้เธอดีใจมาก เธอยังเป็นหนี้ป้าของเธออยู่อีกแสน ถ้าเธอทนทำงานอดมื้อกินมื้อ ประหยัดอีกนิดหน่อยเธอคงมีเงิน ให้ป้าของเธอและเธอจะเป็นอิสระ น้อยหน่าไม่เคยรู้เลยว่า ป้าสร้างเรื่องทั้งหมดขึ้นมา แกล้งทำสัญญาปลอมๆว่าแม่ของเธอได้ยืมเงินป้าไป ทั้งๆที่จริงๆแล้วคนที่เป็นหนี้เป็นป้ามากกว่าไม่ใช่ตัวเอง หญิงสาวทำงานหาเงิน แม้แต่ ยอมไปนอนกับสามีของพี่สาว สูญเสียความบริสุทธิ์ของตัวเองไป ก็เพื่อ สิ่งที่เรียกว่าหนี้ทั้งนั้น ถ้าเธอได้งานนี้ก็คงดี สัญญาก็ใกล้หมดแล้วด้วย เธอรีบโทรศัพท์ติดต่ออีกฝ่าย พุทธเป็นคนรับโทรศัพท์ และเธอก็เป็นฝ่ายบอก ฉันยังติดสัญญาอยู่ที่นี่ อีกประมาณ1เดือน คุณรอฉันได้ไหม แต่เรามีทางทำดีกว่านั้น พุทธเป็นคนเอ่ยข้อเสนอ ก่อนที่เธอจะทันรู้ตัว ทางฝ่ายบุคคลก็เรียกเธอไปคุย และทางฝ่ายนั้นยินยอมให้เธอหมดสัญญาก่อน และนั่นเองที่ทำให้เธอได้ไปพบกับบริษัท ของพัด ในวันต่อมา หญิงสาวกำลังจะได้งานใหม่ และกำลังจะเปลี่ยนตัวตนของตัวเอง หญิงสาวอยากมีวันคืนที่ดี อยากหมดหนี้ ที่แม่ของเธอเป็นคนก่อ ในที่สุด เธอก็ได้พบกับพุทธ สวัสดีครับ ฉันคิดว่า ผมชื่อว่าพุทธที่ติดต่อคุณ โอเค ฉันต้องสัมภาษณ์กับคุณเลยหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ เชิญคุณทางนี้ เขาผายมือไปทางห้องของเจ้านาย และตอนนั้นพัดอยู่ในห้อง มีเสียงเคาะประตูเบาๆ เข้ามาได้ เขาบอกเพียงอย่างนั้นหญิงสาวจำเสียงได้ทันที เธอหันไปมองพุทธ และเขาผายมือให้เธอเข้าไปข้างใน โดยตัวของพุทธขยับออกมา และเมื่อเธอก้าวด้วยขาที่ไม่มั่นคงเข้าไปในห้องของเขาแล้ว พุทธก็ค่อยๆปิดประตูลง เธอได้พบกับชายหนุ่ม ที่พรากเอาความสาวของเธอไป และเขาเอาแต่จ้องเธออยู่อย่างนั้น ในขณะที่ เธอเริ่มเงอะงะและทำอะไรไม่ถูก เชิญคุณเข้ามาข้างในเถอะ พอเขาบอกอย่างนั้นหญิงสาวจึงมีสติขึ้นมา คุณคือคุณพัด ดีที่คุณรู้จักผม เขาพูดเพียงแค่นั้น และหญิงสาวทำอะไรไม่ถูก คุณ มานั่งนี่เถอะครับ เขาเชิญให้เธอมานั่งตรงนั้น ผมรู้แล้วว่าคุณเป็นใคร ผมจะไม่ปิดบังตัวเอง คุณคือน้อยนา คุณเป็นน้องสาว และเป็นหลานสาวของคุณยุพิน คุณรู้ได้ยังไง คุณใช่ไหม คือคนที่เข้าไปนอนกับผมในวันที่เข้าหอ คุณรู้ ใช่ แล้วคุณรู้บ้างหรือเปล่าว่าตัวเองกำลังท้อง ไม่ เธอรีบปฏิเสธโดยเร็ว เป็นไปไม่ได้ ประจำเดือนคุณได้มาหรือเปล่า หญิงสาวทำท่าคิด ฉันมัวแต่ยุ่ง และในหัวของเธอก็มีภาพของเขาวนเวียนไปมา ฉัน ไม่ได้นับ มันไม่มาเลยใช่ไหมล่ะ เอาอย่างนี้นะ เขาลุกขึ้นยืนและทำให้เธอตกใจรีบลุกขึ้นยืนด้วย ไม่เป็นไร ผมไม่ได้ทำอะไรคุณหรอก ผมแค่อยากจะพาคุณไปตรวจ ตรวจดูให้แน่ชัด แต่ว่า พี่น้ำใสล่ะ ก็เรื่องของเขาอะไร พวกคุณทะเลาะกันเหรอ เปล่า แต่ผมรู้ ตั้งแต่คืนที่สอง ว่าน้ำใสไม่ใช่คุณ แล้ว ผมจะหย่ากับเธอ เธอโกหกผม แม่ของเธอก็ด้วย เขาไม่อยากจะพูดว่ารำคาญ สองแม่ลูกมาเกาะเขา ทั้งคู่ไม่ได้มีเงิน ไม่ได้เป็นผู้รักมากดี ใช้คนของเขาอย่างกับทาส และเขาสะอิดสะเอียนกับการกระทำแบบนั้นของทั้งสอง เพราะฉะนั้นเขาต้องการเมียตัวจริง ที่กำลังอุ้มท้องลูกของเขาอยู่ต่างหาก เราไปตรวจกันเถอะ แต่คุณบอกว่าจะพาฉันมาทำงาน ผมต้องให้คุณทำงานอยู่แล้ว แต่ในฐานะเมีย ไม่ใช่ ฐานะของพนักงานของผม หญิงสาวทำอะไรไม่ถูกในขณะที่เขาค่อยๆประคับประคองเธอ เพราะรู้ว่าเธอจะต้องท้องแน่ๆ ในขณะนั้นหญิงสาว แทบไม่กล้ามองหน้าเขา ขณะนั่งไปข้างๆ ก็ยังแอบมองเขาอย่างหวาดหวั่น แต่ยังคงจำได้เป็นอย่างดี ในคืนเข้าหอเขาร้อนแรงแค่ไหน เขาส่งเธอไปสวรรค์มากแค่ไหนทั้งที่เธอเจ็บปวด คนไม่เคยมีอะไรกับใคร ถึงกับทำอะไรไม่ถูกและเขาเป็นคนสอนเธอทุกอย่าง แม้เขาจะมีสติบ้างไม่มีบ้าง คุณหมอ ตรวจเลือดของเธอและแจ้งข่าวบอกข่าวดี ดีใจด้วยนะครับภรรยาของคุณท้อง แล้วมันก็เป็นอย่างนั้น คุณหมอยิ้มและจับมือ กับพัด พัดยิ้มให้คุณหมอ ไม่ได้บอกว่าจริงๆแล้วเธอไม่ใช่ภรรยาของเขา แต่เขาก็จะพยายามทำทุกอย่าง ให้ผู้หญิงคนนี้มาเป็นภรรยาของเขา ไม่สนด้วยว่าเธอจะเป็นแค่ลูกกำพร้า หรือเป็นแค่ใคร แต่เขาต้องการแค่เธอ เขาพาน้อยหน่ากลับบ้าน หญิงสาวทำอะไรไม่ถูก แล้วเมื่อเธอได้เหยียบย่างเข้ามาในบ้าน หญิงสาวถึงกับหน้าซีด มันจะดีแล้วคะคุณพัด ดีสิ ก็คุณคือเมียของผมนี่ แล้วถ้าพี่น้อยหน่ารู้ ผมต้องการให้ทั้งคู่รู้อยู่แล้ว คุณไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น แค่ยืนอยู่ข้างๆผม หญิงสาวยังคงรอคอย ในขณะนั้น นางยุพินและน้ำใสค่อยๆเดินออกมา ทั้งคู่ตกใจที่ได้เห็นเธอ นางน้อยหน่า แกมาทำอะไรที่นี่ เรียกเมียของผมให้มันดีๆหน่อย พัดเป็นคนออกรับแทนเธอทุกอย่าง คุณพูดอะไรคะคุณพัด ฉันต่างหากที่เป็นเมียของคุณ เมียกำมะลอนะสิ คุณมันก็แค่ผู้หญิงเสเพลยำเป ออกไปจากบ้านของผม เก็บข้าวเก็บของของพวกคุณออกไปทั้งหมด ในขณะนั้น แม่นมอุ่นรีบออกมาดูเหตุการณ์ พอรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ก็รีบไล่ทั้งคู่ออกไป ออกไปสิคะ หรือว่าจะให้พวกเราเรียกตำรวจ นมอุ่น รีบเรียกยาม เรียกทุกคนที่เป็นผู้ชายที่อยู่ในบ้าน ออกมาเพื่อขับไล่สายส่งสองแม่ลูกกำมะลอ ในตอนนั้น น้อยหน่าเองก็ทำอะไรไม่ถูก แต่แกก็ยังเป็นหนี้ฉันนางน้อยหน่า หนี้อะไร เธอไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้เป็นหนี้คุณทั้งนั้น คุณกุเรื่องขึ้นมาเอง คุณต่างหากที่เป็นหนี้ แม่ของน้อยหน่า คุณเอาแต่เล่นการพนัน จนเป็นหนี้ แม่ของน้อยหน่า ต้องหาเงินมาช่วยลบกลบหนี้เพราะกลัวคุณจะถูกฆ่า แล้วคุณ ก็ยังทำแบบเดิมกับลูกสาว คนที่มีบุญคุณกับคุณ คุณมัน เขาละคำนั้นไม่อยากด่าให้เสียปาก รีบขนของออกไปจากบ้านของผมเดี๋ยวนี้ แล้วก็เซ็นหย่าให้ผมด้วย ไม่อย่างนั้นผมจะเล่นงานพวกคุณสองแม่ลูกให้ถึงที่สุด เขาโกรธจัด และขับไล่สายส่งสองแม่ลูกออกจากบ้าน แม้จะโกรธ แม้จะเคืองแค่ไหน ทั้งสองแม่ลูกก็รีบขนของออกไปอยู่ดี โดยมีทนายตามมาติดๆ พุทธไปคอยกำกับให้ทนายยืนรอ ในขณะที่น้ำใสเซ็นใบหย่า แม้จะไม่อยากเซ็นแต่ก็ต้องจำใจเซ็น สุดท้ายสองแม่ลูกก็พ้นออกไปจากบ้าน หญิงสาวรู้สึกโล่งอก แต่เธอก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าแล้วเธอจะมาอยู่ที่นี่ในฐานะไหนกันแน่ วันดีคืนดีถ้าเขาเฉดหัวเธอไปแบบนี้บ้างเธอจะทำยังไง หญิงสาวรู้สึกกลัวขึ้นมาอย่างฉับพลัน คุณคงไม่ทำแบบนี้กับฉันใช่ไหม จะบ้าหรือไง ผมจะทำแบบนั้นได้ยังไง ก็ไม่รู้สิคะ เธอเองก็รู้สึกกลัวเหมือนกัน เพราะไม่รู้เลยว่าวันดีคืนดีเขาจะโมโหร้ายขึ้นมาเมื่อไหร่ นี่แค่เห็นสภาพป้าของเธอกับพี่สาวของเธอ เธอยังสั่น ไม่รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นบ้าง เมื่อตัวเสนียดผ่านพ้นออกไปนอกบ้านแล้ว พัดก็หันมามองเธอ เขายิ้มอย่างโล่งใจ และค่อยๆ อุ้มเธอขึ้นมา น้อยหน่ากอดคอเขาเอาไว้แน่น เธอตกใจและร้องเสียงหลง คุณพัด คุณจะทำอะไรคะ ผมก็จะอุ้มเมียของผมเข้าบ้านน่ะสิ หญิงสาวแก้มแดงทำอะไรไม่ถูก ตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอเอาแต่คิดถึงเขา ไม่เคยคิดเลยว่าวันนี้เธอจะได้อยู่ในอ้อมกอดของเขาจริงๆ คุณพัดพูดอะไรก็ไม่รู้ ต่อไปคุณจะขับไล่ใส่ส่งฉันเหมือนพี่น้ำใสกับป้ายุพินหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทำไมผมจะต้องขับไล่สายส่งคุณด้วย ในเมื่อคุณเป็นผู้หญิงที่ผมต้องการมาเป็นภรรยาของผมจริงๆ ชายหนุ่มพูดขณะพาเดินเข้าไปในห้องของตนเอง ต่อไปนี้คุณจะอยู่ห้องนี้กับผม คุณไม่รังเกียจฉันหรอกคะ ฉันเป็นลูกไม่มีพ่อแม่ ไม่มีหัวนอนปลายเท้า ผมไม่ได้ดูถูกคนนะ เอาล่ะ คราวนี้เรา มารำลึกความหลังกันดีกว่า ขณะนั้นเขาก้มลงเพื่อจะปิดปากเธอ หญิงสาวยกนิ้วขึ้นปิดปากเขา ไม่ได้ค่ะ เพราะอะไรล่ะจ๊ะ เพราะว่า ฉันหิว และลูกของฉันก็ต้องการสารอาหารนะสิคะ เธอพูดอย่างเย้ายวน ในขณะนั้นเขาหัวเราะ ขอกินก่อนไม่ได้หรือไง หิวเธอจะแย่อยู่แล้วนะน้อยหน่า เขาพูดเสียงกระเซาและหญิงสาวหัวเราะรู้สึกจั๊กจี้เมื่อเขาเอาคางมาถูแก้มเธอ ความรู้สึกของคนมีความรักมันเป็นอย่างนี้เอง หญิงสาวกอดคอเขาเอาไว้แน่น รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นซินเดอเรลล่า เมื่อวานยังเป็นคนรับใช้ แต่วันนี้ เธอกลับได้สวมมงกุฎ แต่งงานกับผมนะ หญิงสาวยิ้มอย่างดีใจ คุณให้โอกาสนั้นกับฉันจริงๆหรอคะ ก็จริงนะสิ คุณจะเป็นเมียคนเดียวของผม เชื่อใจผมไหม หญิงสาวยังไม่ค่อยแน่ใจจึงไม่กล้าตอบ ผมอุตส่าห์ ให้คนของผมติดตามหาตัวคุณจนรู้ความจริงทั้งหมด เพราะฉะนั้นผมจะไม่ยอมให้ทุกอย่างมันสูญเสียเวลาไป พอเขาพูดอย่างนั้นเขาก็จูบเธออย่างดูดดื่ม รสจูบที่เธอยังคงจำได้เป็นอย่างดี มันทำให้เธอ รู้สึกวาบหวามอยู่ในอก ถึงแม้ทั้งคู่จะไม่ได้เริ่มจากความรัก แต่ก็ขอเริ่มด้วยความเข้าใจ สามีของเธอ ทำการจีบเธอในขณะที่เธอท้องไปด้วย เธอทำหน้าที่เป็นภรรยาของเขา หญิงสาวเป็นคนอ่อนหวานน่ารัก แม่นมอิ่มชอบเธอมาก เธอไม่ได้ไปทำงานอยู่กับเขา แต่ใช้เวลาอยู่ในบ้านของเขา ทำโน่นทำนี่มีกิจกรรมมากมาย บางครั้งก็ไปช่วยงานเขาบ้างที่บริษัท เขาจึงได้รับรู้ว่าเมียคนนี้ของเขาแสนเก่งแค่ไหน เธอไม่ได้ทำเป็นแค่งานบ้าน เธอไม่ได้ทำแค่หน้าที่ของภรรยา แต่ยังเป็นคู่ครอง และเข้าใจงาน สิ่งที่เขาทำ เพราะฉะนั้นแล้ว เขาคิดว่าผู้หญิงคนนี้แหละที่เหมาะจะเป็นภรรยาของเขาที่สุดในโลก ค่อยๆเรียนรู้กันไป ค่อยๆรักกันไป ลูกคนแรกเป็นเด็กผู้ชาย ประพิมพ์ประพายเดียวกับแม่ ซึ่งยิ่งทำให้เขาหลงรัก และนั่นคือช่วงเวลาที่แสนดีของพัด ชายหนุ่มจูบขมับของเธอเบาๆ หญิงสาวกำลังปรือตาจะหลับแลไม่หลับแล ขอบคุณนะที่มีลูกชายที่แสนหล่อให้กับผม ผมรักคุณ หญิงสาวยิ้มจนแก้มปริ จริงเหรอคะ ฉันก็รักคุณนะ และเธอก็จูบเขาตอบเบาๆ ก่อนที่จะหลับไหลไปปล่อยให้พยาบาลดูแลลูกของเธอต่อ จบแล้วนะคะ แค่เมียในคืนเข้าหอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามสำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามา อะไรนะ <laughs> เพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ต่อฝากชมผู้สนับสนุนตาจะได้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ